รู้สึกดีใจมากๆครับ ก็เป็น ความฝัน ตั้งแต่เด็กครับผมก็ได้ทำมันสำเร็จครับ
ครับแผนของเราตอนแรกเป็นไงครับจากท่าแรกมาถึงท่าสองรู้สึกว่าท่าสอง perfect มาก
ก็ ถ้าว่า ตามแผนที่โค้ชวางไว้ก็ ผิดพลาดท่าแรกนิดหน่อยครับ ก็สะใจครับผม สุดๆครับ โอ้โหล้มทั้งยืนเลยครับพี่ <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
ครับก่อนแข่งเสบอกว่าถ้า clean and jerk เนี่ยเราน่าทำดีที่สุดประมาณ200
ใช่ครับผมก็
อ่า
ถ้ายังไม่หักน้ำหนักที่เราซ้อมก็คือเราจะปล่อยน้ำหนักไปประมาณ2 โล2 โลถึง3 โลครับก็ ในวันแข่งขันก็จะ คุมลงมา จนถึงวันแข่งประมาณ ห้ามเกินโลหนึ่งครับ ครับผมก็ ดีใจมากๆครับแล้วก็ ขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแล้วก็ การสนับสนุน ที่ support หรือว่าสปอนเซอร์ครับที่ ให้การสนับสนุน ทุก ทุกการสนับสนุนครับ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวขอบคุณแฟนคลับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ร่วม ส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ ให้ผมได้มาถึงวันนี้ครับก็ขอบคุณมากครับ
คนสุรินทร์หน่อย
ครับผมก็ ดีใจหลายครับผมก็ มื้อนี้ได้เฮ็ดความฝันได้สำเร็จแล้วก็ ขอบคุณพ่อกับแม่ที่ ให้การสนับสนุน ที่ส่งลูก มาถึงจุดนี้ได้ก็ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับผม
ยกเหรียญ จุบเหรียญนะครับ มอบเหรียญนี้ให้ใคร
ครับผมก็ พี่น้องชาวไทยทุกคนครับแล้วก็ ครอบครัวครับ มีความสุขมากครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ฝากอะไรถึงดวงอาสอนนะครับเพราะว่าตอนนี้3คนไปได้มีเหรียญหมดเลย
ก็
ฝากน้องฝากหน่อย
สำหรับพี่สาวสวยนะครับก็ ทำเต็มที่นะครับรอเชียร์อยู่ครับ
มาโอลิมปิกครั้งแรกเราได้การบ้านอะไรกลับไปบ้างไหม
อะไรนะครับ
เราได้การบ้านอะไรกลับไปบ้างไหมจากโอลิมปิกครั้งแรกครั้งนี้
ก็ มีบ้างครับก็ปรับปรุงแก้ไขเจอกันอีก4 ปีข้างหน้าครับ ของขวัญสำหรับวันเกิดพรุ่งนี้ครับ
ยัง
ครับผม ครับผมก็เหรียญนี้ก็มอบเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองในวัย 20 ปีครับขอบคุณครับสะใจมากครับ ครับผม ขอบคุณครับครับครับ ครับ